สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG2 super samkok นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา PVP ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นะครับก็อยู่กันในเซิร์ฟ 182 วุยก๊กที่ผมได้เล่นค้างไว้นะครับที่ผมประกาศดังลั่นเลยนะครับว่าจะเล่นเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟหลักนะครับก็เป็นเซิร์ฟหลักจริงๆนะครับ เมื่อวานกับเมื่อก่อน ก็คือ 1-2 วันที่แล้วผมแอบไปเล่นเซิร์ฟ 183 มาก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้นะฮะ <laughs> ขออภัยจริงๆนะครับขออภัยจริงๆที่แอบไปเล่นเซิร์ฟใหม่ นะครับแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะเซิร์ฟใหม่ก็แจกของเหมือนกับเซิร์ฟเดิมนี่แหละนะครับผม โอเควันนี้ผมก็จะพา ท่านผู้ชมไป PVP กันนะครับ เอาโอเคเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นขอโปรโมทกิลก่อนนะฮะกิลก็จะเป็นกิลนี้นะครับผม ซึ่งชื่อของกิลกับชื่อตัวละครผมเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่า ชื่อขุนคนหรือชื่อตัวละครผมเนี่ย จะเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ ตัว W ตัวแรกเนี่ยเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ นะครับส่วนที่เหลือเป็นพิมพ์เล็กนะครับส่วนชื่อกิลเนี่ยจะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้ง6ตัวเลย นะครับผมก็โอเคโปรโมทเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไป ตีศึกกองทัพกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เล่นอยู่เซิร์ฟเดิมอยู่แล้วก็ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องย้ายตามมาก็ได้นะฮะถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องย้ายตามมานะครับเพราะว่า มันจะเสียเวลาเล่นใหม่นะฮะ ส่วนตัวผมชินแล้วนะครับ ทีมเขาได้เปิดก่อนก็งั้นนะฮะ โอเคอย่างน้อยก็ไม่ติดปิดผนึกนะครับ โอเคทีมเขากวนอูติดปิดผนึกไม่ใช่ปิดผนึกนะครับขออภัยเป็นสถานะหวาดกลัวนะครับผม จูด้งตีมา ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ เสียงเกมอาจจะเบานิดนึงต้องกราบขออภัยนะครับแต่ว่าผมว่าประมาณนี้กำลังดีเลยนะ โอเคนะครับ เก็บของเพลงได้หนึ่งนะฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนกันสักเล็กน้อยผมก็ต้องกราบขออภัยนะครับมันเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้จริงๆนะฮะ โอ้ เสียงรถนี่ก็ดังเหลือเกินนะฮะ ถ้าเลือกได้จริงๆก็เข้าอู่ซ่อมนะฮะ รู้สึกว่าเสียงมันจะดังเกินนะครับ <laughs> โอเคนะครับแห่หัวแทงเข้าที่จูด้งนะครับเยี่ยมมาก ถ้าเมื่อกี้แทงเข้าที่ฮองตงทีมผมอาจจะแพ้ได้ นะครับ เพราะว่าจูด้งเนี่ย damage แรงเหลือเกินนะ โอ้ฮองตง เหมือนกับแฮงหัวตุ้นเลยนะครับฮองตงเนี่ย หลังจาก ulti มันจะลดค่าโกรธศัตรูนะครับเมื่อกี้ ซุนฮกกับตัวละครหลักผมก็โดนไปตัวละ30นะ ทำไมมันลดเยอะกว่าแฮงหัวตุ้นที่เป็นตัวส้ม12ก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งฮองตงมันเป็นตัวส้มขั้น10นะ มันไม่น่าจะลดถึง30แต้มนะฮะมันไม่น่าจะ ลดมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ อย่าติดตาบอดนะฮะโอเคไม่ติดนะฮะ แล้วซุนเซ็กก็โดนลดโกรธไป ตามธรรมเนียมนะฮะ เสียดาย skill ซุนฮกนะฮะน่าจะโดน ทางด้านซุนเซ็กด้วยอ่ะเตียวเลี้ยวติดตาบอดนะครับ โอ้เรียบร้อยนะ damage ขาดมากนะฮะ ถ้าโดนตาบอดแบบนี้นะครับแล้วเตียวเลี้ยวเป็นตัวแบกทีมด้วยนะ แถวหน้าตายหมด ยังนะครับยัง โอ้ตานี้ไม่มีลุ้นเลยนะฮะ ส่วนเซ็กเนี่ยมันเก่งทั้ง damage เก่งทั้งสถานะจริงๆอะ โอเคครับเตียวเลี้ยวถ้าได้ ulti ก็มีสิทธิ์พลิกกลับมาชนะได้อยู่นะครับ นะมีสิทธิ์พลิกนะครับมีสิทธิ์พลิกได้ โอเคนะครับเกมพลิกแน่นอนนะถ้ามาในรูปเกมแบบนี้นะครับผม เตียวเลี้ยวมัน ตาบอดหายพอดีนะครับมันขึ้น turn ใหม่พอดี สถานะก็เลยหายนะครับสถานะตาบอด มันอยู่แค่ turn เดียวนะ อยู่แค่ turn เดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ulti ใส่ตัวหลักเยี่ยมมากเนี่ย ตัวหลักเนี่ย ulti แรงนะผมรู้สึกว่า ตัวหลักเขาแรงนะครับน่าจะใส่ของมาเยอะนะ แต่ตัวหลักผมไม่ได้ใส่ของเลยนะครับ ก็คือตัวที่ยืนแถวหลังผมไม่ได้ใส่ของนะก็ตามที่ผมพูดไปในหลายๆคลิปนะครับ ผมจะปั้นแถวหน้าให้มันเก่งๆนะครับส่วนแถวหลังเอาไว้ที่หลังนะฮะ ก็คือ damage แล้วก็การยืนชนเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวหน้า นะครับ ตัวหลังเอาไว้ยืน ประดับฉากเนี่ย เอาไว้ยืนแบบยังไงดีล่ะเอามาจับคู่นะครับ ให้มันได้จับคู่มันก็จะบวกค่าสถานะ 20% นะครับ 20% ไม่ใช่น้อยๆนะฮะพลังลบเป็นหมื่นเลยนะ ยิ่งถ้าค่า stack เราเยอะนะครับ อย่างเลือด 100,000 เนี่ย 20% 100,000 ก็บวกไปอีก 20% นะก็เยอะอยู่นะครับ ยิ่งค่า stack เราเยอะมันก็จะบวกพลัง ในส่วนตรงนี้เยอะด้วยนะครับ โอเคนะครับก็ กราบขอบพระคุณ ท่านผู้ชมทั้ง 404 ท่านนะครับที่ ให้เกียรติติดตามช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ เมื่อก่อนวันสองวันที่แล้วยัง พูดว่า 398 ท่านอยู่เลยนะครับวันนี้ได้พูด 404 ท่านนะฮะโอ้โห ผู้ติดตามขึ้นมาไวมากนะครับขึ้นมาไวมากขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆส่วนตัวผมก็จะอยู่อีกแบบนี้แหละนะอยู่ไปนานๆนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ ตัวละครหลักเมื่อกี้น่าจะตีให้จบนะแต่มันไม่จบนะฮะ เพราะว่ามัน damage มันไม่มีจริงๆนะตัวหลักทีมผมนะครับ damage ไม่มีเลยนะฮะ ไหนมางัดกับเกียงอุยบวก4สิ โอ้ <laughs> สู้ไม่ได้นะฮะเกียงอุยเขาไปแล้วนะครับ ตานี้น่าจะกินนิ่มนะฮะ ก็เซิร์ฟ182นะครับผู้เล่นก็ยัง พลังไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็ส่วนมากก็คงจะเป็น ผู้เล่นใหม่ ยังไม่รู้วิธีใส่ของนะฮะว่าใส่ยังไง ถึงจะคุ้มค่าที่สุดนะครับ ตอนแรกที่ผมเล่น เกมแนว turn-based นะฮะ ผมไม่รู้นะครับผมก็เอา item โหดที่สุดเนี่ยไปใส่ให้กับ ตัวละครหลักนะฮะ ซึ่งมันผิดมหันต์เลยนะครับ คือยังไงล่ะ เปอร์เซ็นต์ damage skill ของตัวหลัก กับตัวแฮหัวตุ้นที่เป็นตัวแดงหรือ แฮหัวตุ้นที่เป็นตัวส้มนะหรือเตียวเลี้ยวที่เป็นตัวแดงเนี่ย ค่า stack มันต่างกันนะครับ ค่า stack มันจะต่างกันมากนะฮะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ damage skill เองก็ต่างกันนะครับอย่างตัวละครหลักถ้ามาเดิมๆก็ 160% บวก ATK นะครับแล้วแฮหัวตุ้น ไม่ต้องแฮหัวตุ้นนะฮะซุนฮกเนี่ย ซุนฮกกับแฮหัวตุ้นนะฮะ ที่เป็นตัวส้ม12เนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์ damage skill ทะลุ200ทั้ง2ตัวนะฮะไม่ใช่สิ ซุนฮกเนี่ยอยู่ประมาณ 195% นะครับส่วนแฮหัวตุ้นเนี่ยน่าจะ200 220หรือประมาณ200กว่าๆนะฮะ ประมาณ200นิดๆนะฮะ ส่วนเตียวเลี้ยวก็200 200กลางๆนะครับ ซึ่งตัวละครหลัก 160% เนี่ย ถ้าเอา item ที่แรงที่สุดใส่ให้ยังไงมันก็แรงไม่สู้เตียวเลี้ยวไม่สู้แฮหัวตุ้นนะฮะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ damage skill มันต่างกันนะครับ ก็ฝากถึงผู้เล่นใหม่นะครับถ้าได้อุปกรณ์ เทพๆได้อุปกรณ์โหดๆมาอย่าเอาไปใส่ให้ตัวหลักนะฮะ เอามาใส่ให้ตัวพวกเตียวเลี้ยวนะฮะพวกตัวแดงนะครับตัวแดงตัวส้มเอามาใส่ให้พวกนี้น่าจะคุ้มกว่า นะครับไหนโชว์ซิเตียวเลี้ยว งับนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ MVP เมื่อกี้พลังลบเรา 600,000 600,000 กลางๆนะครับแต่ศัตรูพลังลบ 800,000 เราชนะได้สบายนะฮะ ก็ไม่สบายเท่าไหร่นะครับก็เกือบแพ้นะแต่เตียวเลี้ยวยังคงถึกนะฮะนี่มาดูทีมนี้กันนะครับ ทีมนี้ 840,000 มีตัวบวก5ด้วยนะฮะ ทีมเขาเปิดก่อนพลังเยอะกว่านะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะชนะเสมอไปนะครับพลังเยอะกว่านะครับ ดูทรงจากทีมนี้น่าจะ เรียบร้อยนะ โดนทางด้านเตียวเซียนลดโกดไป15แต้มโอ้โหแล้ว เซียนเท่าก็ซ้ำมาอีก35แต้มนะฮะ เป็นเท่าไหร่เป็น50นะครับโอ้โห ยาติดพิษนะขอร้องโอ้โหเรียบร้อยครับแพ้หัว ตานี้น่าจะไม่มีลุ้นแล้วแหละนะครับ ก็ยอมรับนะว่าศัตรูเก่งจริงนะครับ แต่เราไปเสียอยู่ช็อตหนึ่งนะก็คือช็อตที่ เตียวเซียนเนี่ย ulti มาโดนแถวหน้า ทีมผมทั้ง3ตัวนะครับ คือแถวหน้าทีมผมมันบวก4หมดแล้ว ซึ่งการตีบวก4เนี่ยมันจะ ulti ได้ตั้งแต่เกมเริ่มเลยนะครับ แต่โดนเตียวเซียน ตัดไป15แต้มนะฮะแล้วเซียนเท่านำหัวก็ย้ำเข้าที่แฮงหัวตุ้นอีกนะครับ35แต้ม เป็น50นะฮะเกือบหมดหลอดนะครับ มันก็เลย เราก็เลยดูทรงจะแพ้นะครับ แพ้เพราะโดนตัดแข้งตัดขานะครับพูดง่ายๆ โดนเตียวเซียนตีปกติก็ตายนะครับเรียบร้อยไม่รอดนะฮะ เราแพ้แค่ช็อตนั้นช็อตเดียวจริงๆนะฮะ ถ้าไม่มีช็อตนั้นเนี่ยยังไงก็ชนะนะครับผมกล้าพูดเลย คนนี้แล้วกันนะครับผม อาจจะพูดเหมือน ทีมตัวเองเก่งนะฮะ <laughs> ก็ว่าไปนะครับเรียบร้อยนะฮะ ไปแล้วหนึ่ง อุยเอียนตีมาติดฮิวไปนะครับ เหมือนกับเกียงอุยเลยนะฮะแต่อุยเอียนเนี่ย มันตีตัวเดียวมันตีเป้าเดียวนะครับผม โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับวันที่14มิถุนาเป็นวันที่หลายๆคน อาจจะรอแล้วก็ไม่ได้รอนะฮะ เปิดเทอมวันแรกนะครับ ก็ เพื่อนๆนักเรียนนักศึกษาก็ต้องไปเรียนนะครับ ส่วนตัวผมก็ต้องเรียนเหมือนกันนะครับปวส1นะครับแต่ว่า ผมอยู่ห้องเลขคู่นะครับผมอยู่กลุ่มที่2นะฮะ ซึ่งห้องเลขคู่เนี่ยในสัปดาห์แรก มันจะเรียนออนไลน์นะครับส่วนเลขคี่เนี่ยต้องไปเรียน onsite นะครับหรือไปเรียนที่วิทยาลัยนะฮะไปนั่งเรียนในห้องนะครับ ก็คือสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ผมก็ อยู่หอเรียนออนไลน์ยาวๆนะฮะ โอ้เมื่อกี้ damage แฮงหัวตุ้นสวยงามมากนะฮะเลข1 5ตัวเลยนะครับ1 1 1 1 1 5ตัวเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับศึก กองทัพนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สนามประลองนะครับ สนามประลองผมก็เล่นไว้ที่พลังค่อนข้างเยอะนะฮะ เยอะตรงไหน <laughs> อ่ะไปตีบอทตัวนี้กันนะครับพลัง100,000โอ้ตี2ครั้งก็จบแล้วนะฮะ ขอข้ามแล้วกันนะฮะ โอเคเพราะว่ายังไงเราก็ชนะแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะครับตีบอทนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนไปหาผู้เล่นกันนะฮะ ผู้เล่นมีไหมเอ่ย อ่ะคนนี้170,000เป็นผู้เล่นนะครับ อ่ะไหนมาดูทีม line up เขาสิ เตียวเลี้ยวบวกโอ้ <laughs> น่าจะบวก2บวก3เองมั้งครับเนี่ย เปลี่ยนเข้าไป เรียบร้อยนะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับอาจจะยังไม่ดุเดือดเท่าไหร่นะครับแต่ผมรับรองเลยว่าอีกประมาณ 1 เดือนนะครับทีมผมจะพลังลบ เยอะ แล้วก็จะเจอผู้เล่นที่พลังลบ เยอะใกล้เคียงกันนะครับ อีกประมาณ1 เดือน PVP ที่ผมอัดเนี่ย จะสนุกขึ้นแน่นอนนะฮะรับประกันเลยนะครับ ผมก็ เล่นเซิร์ฟ183ประมาณ2 วันนะครับ โอ้โห ถ้าเอาเวลา2 วันนั้นมาเล่นเซิร์ฟวุยก๊กเซิร์ฟนี้นะฮะพลังคงเกือบล้านนั่นแหละดีไม่ดีพลังอาจจะเกิน1 ล้านไปแล้วก็ได้นะฮะ เสียดายมากนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับ มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา ลกซุนเรียบร้อยนะฮะ แหงหัวตุ้นแทงไปครับ ลดโกะ25ฮะแล้วก็06แจกสถานะบาดเจ็บง่ายไปต่อนะครับติดไป2 ตัว โอ้ <laughs> เนี่ยมันยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับมันยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่อีกประมาณ1 เดือนนะอีกประมาณ1 เดือนมันจะมันกว่านี้แน่นอนนะครับผม รับประกันเลยนะฮะ วารันตีนะครับนี่ คนนี้พลัง400,000นะครับ พลังใกล้เคียงกับเราเลยในมางัดกันดูสิ แต่ทีมเขาเอา <laughs> ดูจากทรงตัวแรกแถวแรกแล้วน่าจะไม่คือแล้วแหละนะฮะ พี่อะไรคือไม่คือเนี่ย <laughs> ไม่เหมือนนะฮะ ไม่คือก็แปลว่าไม่เหมือนนะครับผมประมาณว่าไม่เหมือนนะฮะ โอเคนะครับโอ้นะฮะน่าผิดหวังมากนะพลัง400,000นะฮะ นี่ครับแสดงว่าทีมศัตรูที่พลัง400,000เนี่ย อาจจะ มีแค่ เลเวลขุนพลหรือเปล่า อาจจะยังไม่ใส่อุปกรณ์นะฮะแต่ว่า เมื่อกี้ชื่อที่เขาตั้งก็เป็นชื่อแบบ ชื่อผู้เล่นนะไม่ใช่บอทนะฮะอ่ะมาดูคนนี้สิ จกก๊กพลังเกือบ500,000นะฮะนี่ ถึงจะเป็นผู้เล่นนะครับโขงเบ้งบวก4มาตะไกลนะฮะ ถ้าแถวหน้าติดหินก็คงต้องลาก่อนนะครับไม่เหลือนะฮะ แฮหัวตุ้นยังไม่ได้ออก skill เลยติดหินไปแล้ว turn หนึ่งนะฮะ เกียงอุ้ยสับอ่ะโอ้แรงนะเนี่ย โอเค ติดทางด้านการปิดฮิวนะครับ06โดนปิดฮิวนะฮะแต่ว่า ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่า06ยังไม่มีฮิวเลือดนะฮะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับช่วงแรกๆก็เอา ค่าสถานะเข้าสู้ค่า stack เข้าสู้นะครับฝั่งไหนค่า stack เยอะเปิดเกมได้ดีนะครับก็ชนะไป ส่วนหลังๆเนี่ยก็คงต้องสู้กันด้วยตัวฮิวเลือดนะครับ สัตว์เลี้ยงน้องกวางฮิวเลือดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็การตีบวกพลๆมันก็จะมีการเด้งเลือดปนมาด้วยนะครับ มันก็แล้วแต่ตัวนะครับโดยเฉพาะเตียวเลี้ยวแหงหัวตุ้นเนี่ยก็น่าจะมีนะฮะ แต่06ผมไม่แน่ใจว่ามีไหมนะฮะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหลังๆค่า stack มันเยอะ ถ้าทีมศัตรูไม่เก่งจริงๆน่าจะเอาเราไม่ลงนะฮะ มีความมั่นหน้านะครับ ถ้าเราปั้นแบบนี้ใส่ของตามที่ผมพูดนะฮะก็คือ ให้เราปั้นตัวหน้าซะก่อน ครับให้ปั้นตัวหน้า3ตัวแรกก่อนที่เป็นตัวแบกนะครับ ในทีมท่านผู้ชมตัวไหนเป็นตัวแบกให้ปั้นมันหนักๆเลยนะครับอุปกรณ์เครื่องประดับอะไรเงี้ยอะไรใส่ได้ จับยัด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 ไปเลยนะฮะ รับรองว่า ถ้าท่านผู้ชมปั้นแบบนี้ไป จากพลังลบ0ไปจนถึงพลังลบหลักล้านหลัก10ล้านหลักร้อยล้านนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมปั้นเฉพาะตัวแบก ยังไงก็ไม่มีใครชนะท่านผู้ชมได้นะครับ ถ้าพลังลบมันใกล้เคียงกันนะครับ สมมติพลังลบท่านผู้ชมเนี่ย10ล้านนะครับ10ล้าน ศัตรู พลังลบท่านผู้ชม10ล้าน แต่ปั้นเฉพาะตัวแบกนะครับ ศัตรูพลังลบ15ล้าน แต่ปั้นทั้งทีมพร้อมกันเนี่ย คือรู้เลยนะครับว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะฮะรู้ได้เลยนะครับ แต่มันไม่เสมอไปมันก็อยู่ที่จังหวะด้วยนะครับก็ต้องระวังดีๆอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับ แต่ถ้าให้พูดแบบ ตรงไปตรงมานะครับ ฝั่งที่พลังลบน้อยกว่าแต่ว่า ปั้นตัวแบกเนี่ย มีสิทธิ์มีเปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างสูงนะฮะ มีเปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างสูงกว่าทีมที่ ปั้นพร้อมกันทั้งทีมนะฮะ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่เขาก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรนะครับผมก็เหมือนกัน ตอนผมเล่นใหม่ก็ไม่ค่อยรู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะครับก็ปั้นมันทั้งทีมเลย ปรากฏว่าพลังลบเนี่ย5ล้าน6ล้านในเวลา 2-3 เดือนนะฮะ คือยังไงล่ะพลังลบมันเยอะนะครับแต่ว่า ความเก่งเนี่ยมันไม่เยอะ ตามพลังลบนะฮะ ก็เหมือนที่ผมพูดนะครับตัวแบกกับตัว support เนี่ย ความโหดกับค่า stat ใกล้เคียงกันเลยนะฮะ ไต้เกี้ยวเลือด 300,000 ซุนเซ็กเลือด 400,000 นะฮะ คือความโหดมันใกล้เคียงกันมากนะครับ พอผม เอาของไต้เกี้ยวของเสียวเกี้ยวของตัวหลักออก แล้วเอามาปั้นซุนเซ็กเนี่ย ปรากฏว่าเลือดจาก 400,000 เนี่ยพุ่งไปเป็น 5-6 แสนนะฮะ ATK ก็ขึ้นมาอีกเป็นหมื่นนะครับ แล้วพอผมเอาไปเล่นดูนะครับปรากฏว่า ผมเล่นในโหมด5 vs 5 นะครับ5 vs 5 ของเกม OMG 2 นะฮะเอาไปเล่นดูนะครับปรากฏว่า จากที่ไม่เคยชนะ3ตาติดเนี่ย ก็ชนะ 3ตาติดเลยนะครับ ศัตรูเอาไม่ลงนะฮะ ศัตรูเนี่ยพลังลบน้อยกว่าผมนิดนึงนะครับผมพลัง4ล้าน ศัตรูประมาณ3 ล้าน 5นะครับ3 ล้าน 8เขาเอาผมไม่ลงนะฮะ คือถ้าตาม step เนี่ย ถ้า ศัตรูทีมนั้นนะฮะทีม3.8 ล้าน ที่มาตีผมเนี่ย เขาปั้นทั้งทีมพร้อมกันนะครับแล้วทีมผมก็ปั้นทั้งทีมพร้อมกัน อันนี้คือสมมุตินะฮะ ยังไงเขาก็ชนะนะครับเขาจะมีโอกาสชนะมากกว่านะฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นดวงหรืออาจจะเป็นอะไรนะครับทำให้ผมพลิกชนะได้3ตาติดนะฮะ ก็เป็น ประสบการณ์โดยตรงนะครับแนะนำให้ปั้นตัวแบกซะก่อน ผมพูดคำพูดนี้ทุกคลิปเลยนะฮะว่าให้ปั้นตัวแบกซะก่อน เพราะว่าผมเจอมากับตัวนะครับให้ปั้นตัวแบกก่อนนะ ก็อย่ารำคาญนะฮะอย่ารำคาญ <laughs> ก็เป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะฮะเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เมื่อกี้มีใครสังเกตไหมครับ เมื่อกี้มีท่านผู้ชมสังเกต อันติจูล่งช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ไหมครับ คือซัวเหงียม ที่ยืนอยู่หลังแหหัวตุ้นเนี่ย โดน damage ติด cri ประมาณ 2,000 2 ถึง 3,000 นะครับ ส่วนแฮหัวตุ้นเนี่ยโดน damage ตัวเลข3ตัวนะฮะ โดนประมาณ 700-800 นะครับ นั่นแหละนะฮะ แถวหลังผมมันไม่มีของนะครับส่วนแถวหน้าเนี่ย ผมจัดเต็มนะฮะมีอะไรผมยัดยัดยัดเข้าไปให้หมดเลยนะครับแถวหน้านะครับ damage ที่ออกมา damage ที่ก็คือเป็นฝ่ายถูกกระทำเนี่ย ก็เลยน้อยลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับ PVP นะครับบ่นไปเรื่อย <laughs> ซีรีส์ใหม่หรือเปล่าเนี่ยบ่นไปเรื่อยนะครับก็หวังว่า ท่านผู้ชมจะชอบกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ